สีฟ้าขาวพราวพรางตาการตา ดังมนตราพาซาบซึ้งใจ แดนถิ่นนี้มีพลังเฝ้าสร้างสรรค์วิทยา น้อมนำพาศิษย์รักก้าวหน้าไกล แหล่งคุณธรรมพรักพร้อมน้อมนำจิต ร่วมผูกมิตร
ชั้นตรีจับไปแล้วหมายเลขฝนอะไรอยู่ข้างใช้ปากกาได้ไหมได้นะแต่ถ้าผิดพลาดเธอลบแล้วข้อนั้นถือว่าฟาว ลบไม่สะอาดข้อนึงก็ ถ้า ผลกอไก่แล้วมันเป็นขอไก่เธอก็ลบให้สะอาดเรียบร้อยหนึ่งข้อ ให้ผล ตั้งจิตอธิษฐานขอให้สอบได้สอบได้สอบได้ อธิษฐานในใจลูกไม่ต้องพูด
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยะ สาธุโน ภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุโต ตุ อัมมา ตุ ธัมมังนามัสสา มิ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คำปราศัยจากเมฆกองธรรมสนามหลวง กำหนดวันเปิดธรรมสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช 2557 วันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน 2557 ให้ดำเนินไปอย่างถูกต้องสมบูรณ์ ส่งผลให้มนุษยชาติประสบสันติสุขและอิสรภาพมาจนถึงตราบเท่าทุกวันนี้ เพราะคุณลักษณะสำคัญแห่งพระพุทธศาสนา นับเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชนชาติไทย ที่ควรจะนำมาใช้พัฒนาประเทศชาติ บุรพาจารย์ผู้มีใจรักต่อการศึกษา ได้เอื้อเฟื้อเอาใจใส่เป็นอย่างดียิ่ง แล้วจึงก่อเกิดมีโอกาสและพร้อมที่เข้าสอบ
ใครที่มีตอนนี้ตัวอื่นใส่ไปก็ได้แต่อย่าให้เหมือนไอ้ตรงหัวมัน